ที่เมืองนครชุม โดยเฉพาะหมู่ที่ 3 มีเพลงพื้นบ้านการแสดงพื้นบ้านที่น่าสนใจ สมควรสนับสนุนส่งเสริมอยู่หลายประเภท อาทิ รำแม่สี รำคล้องช้าง รำโทน เพลงพวงมาลัย รำวงย้อนยุค กลองยาว มีศิลปินพื้นบ้านที่รักในศิลปะการแสดงจำนวนประมาณ 30 ท่าน แต่ละท่านสนใจเป็นห่วงในการแสดงชุดนี้อย่างยิ่ง กลัวว่าจะสูญหายจากสังคมไทย หนึ่งเดียวที่โดดเด่นและรักในความเป็นศิลปินอย่างที่สุดคนหนึ่งคือ แม่วันเพ็ญบุญยสิทธิ์ ศิลปินพื้นบ้านนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรของเรา แม่วันเพ็ญนอกจากเป็นศิลปินดีเด่นแล้ว ท่านยังมีจิตใจที่งดงามมาก ใจกว้าง และรักความเป็นธรรมอย่างที่สุด ทำให้แม่วันเพ็ญจึงโดดเด่นและแตกต่าง เสียงเพลงแม่สีเอ่ย แม่สีสาวหง เชิญเจ้ามาลง แม่นางสร้อยทอง ชวนพี่ชวนน้อง เชิญแม่ทองสีเอ่ย แม่วันเพ็ญบุญยสิทธิ์ รำอย่างอ่อนช้อย สง่างาม รำสวยราวกับเป็นแม่สีตัวจริง ดังกับบรรยากาศในวรรณกรรมทุ่งมหาราช กลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผ่านมากว่า100 ปี เกือบ 30 ปีที่แม่วันเพ็ญบุญยสิทธิ์โดดเด่น บนแผ่นดินแห่งวัฒนธรรมกำแพงเพชร แม่วันเพ็ญไม่เคยปฏิเสธงานแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าจะมีเงินให้หรือไม่ เงินไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับแม่วันเพ็ญ ท่านเคยแสดงหน้าพระที่นั่งมาแล้ว และเคยเล่นการกุศลมานับครั้งไม่ถ้วน ความมีน้ำใจ ความรักในวัฒนธรรม ความรักในเพลงพื้นบ้าน ทำให้แม่วันเพ็ญประสบความสำเร็จในชีวิตในการแสดงพื้นบ้าน และมีความสุขที่สุดในวัย 70 ปี แม่วันเพ็ญยังเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากที่สุด แม้ท่านจะมีวัยที่ผ่านโลกมาอย่างยาวนาน แม่วันเพ็ญบุญยสิทธิ์ แม่เพลงศิลปินคนสำคัญ จึงสมควรได้รับการคารวะจากคนรุ่นหลัง และสมควรได้รับการปรบมือให้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมของเรานะครับ นำเสนอศิลปินพื้นบ้านดีเด่น ในด้านการแสดงนะครับ เราอยู่กับแม่วันเพ็ญบุญยสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณแม่วันเพ็ญบุญยสิทธิ์ ได้ คร่ำวอดกับวงการ ศิลปินพื้นบ้านนี่ มานานหลายสิบปีนะครับ และเป็นผู้นำของศิลปินพื้นบ้านที่หมู่3นครชุมมาโดยตลอด วันนี้ เรากำลังจะยกย่องท่านเป็นบุคคลดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม สาขาศิลปะการแสดงประเภทศิลปินพื้นบ้านนะครับ ผมอยากเรียนถามคุณแม่วันเพ็ญว่าคุณแม่วันเพ็ญ มาอยู่นครชุมนานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่ 2503 ก็ 50 ปีกว่าแล้วค่ะ
50 ปีกว่าแล้วนะฮะ
ค่ะ
แม่วันเพ็ญ มาทำอาชีพอะไรครับที่กำแพงที่นครชุมนี่ฮะ
มาทีแรกก็สามีรับราชการ ก็เป็นแม่บ้าน
ครับผม
เลี้ยงลูก
ได้ข่าวว่าทำขนมเก่งด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็พอลูกโตไปโรงเรียนก็มาทำขนม ทำเมี่ยง ทำขนมแบบ โบราณเนี่ย ข้าวเสวยมันลังนก แล้วก็ สับปะรดกวนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้ยังทำได้ไหมครับเนี่ย
กวนวันต่อวัน
ยังทำได้ไหมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็ยังจำยังทำได้
จำสูตรได้แต่ไม่ได้ทำแล้ว
แต่ว่าสุขภาพไม่ดีก็ไม่ได้ทำ
<laughs> ปีนี้นี่70พอดี
70 พอดี
70พอดีนะฮะ
ค่ะ
แม่วันเพ็ญนั้นได้บุกเบิกเพลงพื้นบ้านมากี่ชนิดครับ
ครั้งแรกก็ เพลงคล้องช้างนี่แหละค่ะ
เพลงคลองช้างนะครับ
ค่ะ
คลองช้างนี่ร้องไงร้องให้ฟังสักหน่อย
คล้องแทนาพ่อคล้อง คล้องแทนาแม่คล้อง อย่าจดอย่า จ้องคล้องไอ้ตัวงามเอ่ย
อ๋อ มันมีทั้งหมดมันมีไปคล้องที่ ต้นยอ
ยอค่ะ คือโบราณแท้ๆนี่มันก็จะมีต้นยอเวลาเล่นเราก็จะลองซ้ำแล้วซ้ำอีก และต่อมาก็แม่ลำจวนเขาก็ มา เสริมขึ้นมาว่าเอ๊ะเราเอาหลายๆต้นดีไหม ก็ว่าดีอ่ะเธอลองว่ามาสิเขาก็ มีหัวทางนั้นเนาะ
อ่า
แม่ลำพูอ่ะ
แม่ลำพูทองธรรมชาติ
ใช่เขาก็เสริมมามีต้นทองต้นรัก
อ๋อมันมีที่หลังนี่ไหมเนี่ย
ค่ะมีที่หลัง
ต้นแรกมันก็ต้นยอต้นเดียว
ก็ เมื่อก่อนมีต้นยอต้นเดียวไปเล่นที่ไหนก็ต้นยอแต่เราร้องหลายรอบลำกันไป
อ๋อ อ๋อ
หยอกเย้ากันไป
ลองช่วงต้นยอยังไม่ได้ลองร้องหน่อยสิ
คล้องแค่หนาพ่อคล้อง คล้องแค่หนาแม่คล้องอย่าโจดอย่าจ้องคล้องไอ้ตัวงามเอ่ยของช้างมาได้แล้วเว้ยของช้างมาได้แล้วว่า ผูกไว้ที่ต้นยอช้างเตือนเข้ามาเกยมาเลยแล้วช้างต่อ ต้นยอเหล็กหนัก มันก็หัก ลงเอ่ย
เพราะมากเลยนะฮะจังหวะเพราะมาก
ค่ะ ค่ะถ้ามีกลองมีฉิ่งประกอบนะเพลงนี้จะเล้าใจดี
ฮะ
เป็นแสดงที่
เด็กรุ่นใหม่มาร้องไม่อย่างเงี้ย มันกระชากจังหวะ
คือเด็ก เด็กเดี๋ยวนี้เขาจะไปจังหวะไว
อืม
คือตามภาษาเด็กวัยรุ่น
ครับผม
ค่ะ เราไปร้องไปเล่นที่ไหนพวกผู้ใหญ่ก็ชอบนะไม่ว่าผู้ว่า เคยแสดงหน้าพระที่นั่งนี่พระราชินีโอ้โหตบมือให้ไม่เคยลืมเลยพี่อะเป็นภาพที่งดงามมาก
อืม แล้วคล้องช้างเนี่ย ได้มาจากไหน
เท่าที่รู้จาก ผู้ใหญ่นะคะ
ครับผม
เขาบอกว่าก็เล่นกันมาตั้ง นานแล้วเขาก็จำไม่ได้
อืม
ถ้าถามว่าใครแต่งเขาก็ไม่รู้
ไม่รู้อีกใครแต่งอืม
ก็ร้องกันต่อเนื่องรุ่นต่อรุ่นจำกันมาเสริมแต่งกัน
ครับผม อืม
ก็จำมาเล่นกัน
พอคล้องช้างเสร็จแล้วนี่ พี่เพนมาเรียนอะไรต่อ
ก็มา เพลงแม่สี
แต่งแม่สีเนาะ
ค่ะ
แม่สีนี่เราเอามาจากวรรณกรรมทุ่งมหาราชเนาะ
ใช่เพราะว่า
ไปศึกษามา อื
อาจารย์โรงเรียนววเนี่ย
ม ครับผม
เอาหนังสือมาให้อ่านแล้วก็ให้พี่ไปสืบ
ป้าตุ้มป้าตุ้ม อืมอืม
ค้นเอา ก็เลยมา